แซ่บบ่
แซ่บ
เฮ็ดหวานข้าวเม่าพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นเอาน้ำตาลใส่ แล้วก็เอามะพร้าวลงไปชงพี่น้อง ใส่น้ำจักหน่อย แซ่บๆ พี่น้องมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง มากินหวานข้าวเม่านำบ่าวพร อื้อหือ แซ่บพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้มากินหวานข้าวเม่านำบ่าวพร นี่ หวานข้าวเม่า แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ ขูดมะพร้าวใส่พี่น้อง อ้ายเพิ่นฝากมาให้ เทื่อที่สองพี่น้อง จั่งได้เฮ็ดหวาน ฝากมาเทื่อแรกกินหมดก่อนพี่น้อง บ่ได้เฮ็ด มาลงมือกันเลยบัดนี้ คือเก่าเนาะพี่น้อง ก่อนสิกินก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรเนาะพี่น้อง ที่สำคัญก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ เนาะพี่น้อง ที่เพิ่นฝากมาให้กิน ขอฝากติดตามช่องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ช่องมูลมีพาแซ่บนี่นะพี่น้อง แล้วก็สาวบ้านฮีนำพี่น้อง ที่เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นไปฝากมาให้พี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำๆ รวยๆ เนาะพี่น้อง มาพี่น้อง กินแซ่บๆ นำบ่าวพร แนวมักเลยพี่น้อง
ครั้งแรกที่แม่บ้านลองเฮ็ดแบบ มันส่วนหลายแม่บ้านมีแต่ต้ม แล้วก็ใส่ผักทองนำนะ
เฮ็ดหวานต้มเนาะ นี่จะซาวใส่มะพร้าวอ่อนพี่น้อง มะพร้าว สิว่าอ่อนก็บ่แม่นดอก พอดีพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แนวนี้ก็แซ่บ มันหอม หอมข้าวเม่า
น้ำตาลใส่น้อยเดียวก็คือว่า
สุดยอด บ่ได้กินหลายปีเลยพี่น้อง เป็น10แล้ว รสชาติ
ใจเป็นกระสาบเลยพี่น้องเป็นกะละมังเลย
กินไปหลายๆนี่พี่น้องครึ่งหนึ่ง
สำหรับพี่น้องเดียว
เฮ็ดเป็นซ้ำเลย กินให้มัน สมกับอยากพี่น้อง
จุใจไปเลยพี่น้องเอ้ย ทอดนะแม่บาท พักอ่อนบ่ดี ได้แบบ
กินให้มันจุกๆไปเลย แซ่บคักอีหลีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
ย่อจ้ะ
ย่อใส่เลย
คันอายบ่ปากก็บ่ได้กินสั่ง น้ำเผ็ดเคี้ยวน้ำอันนั้นช่องเคี้ยวก็บ่แซ่บ
ข้าวเม่าเพิ่นเฮ็ด ใหม่พี่น้องมันแซ่บ แต่ก่อนก็เคยสั่งใน
ช่องเคี้ยว
ช่องเขียว มันแข็งพี่น้อง คือข้าวสารเนาะนี่โอ้ยเอามากิน มาเฮ็ดกินบ่เป็น บ่แซ่บ ให้เพิ่นฝากมาให้นี่แซ่บอีหลี มันหอม มันหอมข้าวใหม่ ใหม่ๆสดๆ ของฝากจากอุบลอำเภอตะการพี่น้อง อ้ายย่างน้อยมันฝากมาให้ เฮ็ดเป็นซ้ำหมดแล้วนี่พี่น้องเกือบหมดแล้ว แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง ทั้งหอมทั้งมันทั้งหวาน พอดีอิ่มข้าวเลยบ่าวพร เอา พอแล้วส่ำนี้พี่น้อง เอาไว้กินอีกบัดหน้า ก็ได้เวลามาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก่อนสิจบก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี